ลูกรักทั้งหลาย สำหรับวันนี้เป็นวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นนั้นว่าการบันทึกนี้ใช้บันทึกวันละสองคัสเศษ อาการต่างๆที่พ่อเล่าให้ลูกมา รู้สึกว่าจะสัมผัสกับอารมณ์ที่ไม่ถูกใจอยู่มาก นี่บรรดาลูกทั้งหลายก็คงจะคิด ว่าอารมณ์ที่ไม่ถูกใจนี่ มันเป็นเหตุที่กำลังใจสั่นสะเทือน ก็ส่วนใหญ่ที่มันเกิดก็เกิดจากกำลังของโทสะ เหตุที่เขาสร้างขึ้นนั้นมันเป็นเหตุที่สร้างให้เกิดโทสะ ถ้าลูกจะถามพ่อว่าลูกมีเอพ่อมีโทสะบ้างหรือเปล่า แต่พ่อมีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งลูกรัก ซึ่งเป็นอารมณ์ประจำใจของพ่อ คือถ้าว่าอะไรมันเกิดขึ้นแล้วก็พ่อมักจะไม่โทษคนอื่น อย่างที่มีท่านผู้เป็นอลัชชีท่านหนึ่ง เวลาที่พ่อสอนกรรมฐานก็ดี หรือทำกิจเนื่องในการกุศลก็ดี บางครั้งเขาก็ใช้เครื่องเยเสียงเต็มอัตรา ดังเต็มที่เกือบจะสอนกันไม่รู้เรื่อง นี่ประการหนึ่งบางทีพ่อทำอะไรขึ้นมาซึ่งเป็นของสงฆ์เขาก็พังเขาก็ทำลายเสีย และบางครั้ง กิจที่จะทำเพื่อสงฆ์เขาก็ถืออำนาจว่าเขาเป็นผู้มีอำนาจ เขาก็ยับยั้งห้ามปรามทำลายศรัทธาของบรรดาท่านพุทธบริษัท แต่ความจริงบุคคลพวกนี้พ่อให้ทุกอย่างแม้แต่สถานที่อยู่ก็สร้างให้ น้ำกินน้ำใช้ก็ทำประปาให้ และเดิมทีก็ให้ลาภสักการะอยู่เสมอ แต่เขาก็ทำอย่างนี้อาการที่ทำอย่างนี้ถ้าเป็นลูกบ้าง ลูกก็คงจะคิดโกรธแต่ความจริงถ้าเราโกรธเราก็เป็นผู้แพ้ คำว่าผู้แพ้ในที่นี้พ่อไม่ถือว่าเป็นการแพ้บุคคล เป็นการแพ้กำลังใจของเราที่ตั้งไว้ คือจิตใจของเราที่ตั้งไว้นั่นก็คือเราตั้งไว้เพื่อพระนิพพาน แต่การพูดอย่างนี้บางทีท่านที่เป็นนักปริยัติ หรือว่านักปฏิบัติก็ตามท่านจะคิดว่าเป็นการคิดที่เป็นการอวดอุตริมนุสธรรม เพียงเพียงแค่กำลังคิดนั้นไม่เป็นไรแต่พูดก็เป็นการอวดอุตริมนุสธรรม ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็บรรดานักเทศน์ทั้งหมดก็เป็นผู้อวดอุตริมนุสธรรมทั้งหมด และก็นักสอนทั้งหมดก็เป็นผู้อวดอุตริมนุสธรรมทั้งหมด ทั้งนี้เพราะอะไรนักเทศน์ก็ดีนักสอนก็ดีมักจะปรารภเรื่องพระนิพพาน ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส การปรารภพระนิพพานนี่ความจริงเมื่อสมัยพ่อบวชพ่อใช้คำขอบรรพชา ในตอนหนึ่งว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังคเหตวา จึงแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดมาเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน แล้วอุปัชฌาย์ก็สอนตจะปัญญกกรรมฐานคือเกสาโลมานขาทันตาตะโจเป็นต้น เวลาท่านสอนท่านก็บอกว่าให้ตั้งใจตัดขันธ์ห้าที่วางภาระของขันธ์ห้าเสีย ว่าขันธ์ห้านี้มันเป็นของสกปรก มันเป็นของไม่เที่ยงแยกไปอาการสามสิบสอง มีการเกิดแล้วก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายมันเป็นทุกข์ เราควรหาทางวางภาระของขันธ์ห้าเสียเพื่อพระนิพพาน อุปัชฌาย์ของพ่อสอนมาอย่างนี้ เวลาขอบรรพชาก็ขออย่างนี้และหลังจากนั้นท่านก็สอนวิธีเพื่อพระนิพพาน พ่อจำได้พ่อก็มาคิด ว่าเรื่องอะไรที่มันเกิดขึ้นนี้มันไม่ใช่ความผิดของท่านผู้นั้น มันเป็นความผิดของเรา ความผิดของเราก็คือหนึ่ง เราสร้างกรรมที่เป็นอกุศลไว้มาก กรรมที่เป็นอกุศลเข้ามาตัดรอนเราเพราะนั้นเมื่อเรามีความปรารถนาความดี แต่ว่าถ้ากรรมที่เป็นอกุศลมาตัดรอนเราเราก็ไม่ยอมแพ้กรรมที่เป็นอกุศล ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเรายอมแพ้ถ้าเหตุแห่งความโกรธเกิดขึ้นเราโกรธเราก็แพ้ เหตุแห่งราคะเกิดขึ้นเราส่งเสริมราคะเราก็แพ้ เหตุแห่งโลภะเกิดขึ้นเราพอใจในโลภะเราก็แพ้ นี่เราก็มายึดถือร่างกายว่าการด่าการว่าการกลั่นการแกล้งวัตถุที่ถูกทำลาย เป็นเราเป็นของเราแต่ความจริงนั่นมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ถ้าเราคิดว่ามันเป็นเราเป็นของเราก็แพ้ นี่กำลังใจตอนนี้พ่อทำยังไง พ่อมีอารมณ์อันหนึ่งซึ่งมันเป็นจุดที่มีความสำคัญสำหรับพ่อ แต่อาจจะไม่มีความสำคัญสำหรับลูกก็ได้เพราะว่ากำลังใจไม่เสมอกัน การรักษากำลังใจในพุทธศาสนามีหลายร้อยแบบ แต่ละแบบก็มุ่งจดจบคือพระนิพพาน ถ้ามีอะไรมากระทบกระทั่งขึ้นพ่อก็มักจะปกเป็นปกติ พ่อใช้ศัพท์ภาวนาให้จิตทรงตัวอยู่ว่านิพพานังปรมังสุขขัง หรือว่านิพพานสุขขัง ในตามปกติก็คิดว่าพระนิพพานสุขขังภาวนาไว้เรื่อยๆจิตมันก็จับพระนิพพานเป็นอารมณ์อารมณ์ใจก็มีความสุข ในประการหนึ่งพ่อมักจะทวนไปถึงประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปประเทศไหนเขาก็ด่าพระองค์ประเทศนั้น ไปที่ไหนก็ถูกกลั่นแกล้งที่นั่นแต่องค์สมเด็จพระภควันก็ไม่ทรงโกรธ แม้แต่ในสมัยที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีอยู่เป็นพระโพธิสัตว์ ก็ถูกริดรอนความดีแม้แต่ร่างกายชื่อเสียง อยู่สม่ำเสมอ พระองค์ก็ไม่มีความท้อถอย พอมีความรู้สึกว่าอุปสรรคเป็นปัจจัยเข้าถึงจุดความมุ่งหมายปลายทางของเรา แต่ว่าคำภาวนาว่านิพพานสุขนิพพานสุขขังนี้ทำให้ขึ้นใจ อาจิตจับพระนิพพานเป็นอารมณ์ คิดว่าการถูกด่าถูกว่าถูกกลั่นถูกแกล้ง มันใช้เวลาไม่กี่วัน ชีวิตนี้ที่รับวาจาอย่างนั้นไม่กี่วัน ถ้าเราไปโกรธไปโลภไปหลงไปรัก มันจะต้องเวียนว่ายว่ายตายเกิดในวัฏสงสารหานับประมาณไม่ได้ ฉะนั้นเราตัดสินใจ ยอมรับสิเวลานี้ คือใช้สังขารุเปกขาญาณ ถ้าจิตยังไม่ถึงสังขารุเปกขาญาณก็ใช้อุเบกขาเฉยๆวางเฉยเสีย คิดว่าคนด่าเราคนกลั่นแกล้งเราทางไปของเขาคือทางนรก แต่บางทีถ้ามันมีความรุนแรงพ่อก็ไปสำนักของพญายม ไปขอเปิดดูบัญชีของท่านผู้นั้น เราก็จะรู้ว่าท่านผู้นั้นท่านจะอยู่นรกขุมไหนเป็นขุมใหญ่และมีอายุเท่าไหร่ และก็จะต้องผ่านอะไรบ้างอย่างนี้เราก็เกิดความสุข ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเขาจะไปนรกเราไม่ยอมไปแต่ความจริงพ่อไม่ได้คิดว่าจะให้เขาไปนรก ไปดูกิจการที่เขาทำเขาด่าเราเขากลั่นแกล้งเราเขาไปไหน ถ้าเราไปยอมรับนับถือโดยที่เราโกรธเราโต้ตอบเราก็ไปที่นั่น กำลังใจอย่างนี้พ่อรักษามาตั้งแต่วันแรกของวันอุปสมบทในพระพุทธศาสนา และต่อมาเมื่อกำลังจิตเข้าถึงพระนิพพานได้ยามปกติพ่อก็ถือสองจุดเป็นสำคัญ จุดแรกคือไปพระจุลามุนีเจดีย์สถานไหว้ท่านผู้มีพระคุณทั้งหมด และจุดที่สองก็ไปวิมานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปนั่งอยู่ที่นั้นก็มีความชื่นใจ และต่อไปก็ไปสถานที่ของตนแต่ว่าสถานที่ของตนนั้นไม่แน่นัก บางทีพ่อก็ไม่ไปนั่งอยู่หน้าพระพุทธเจ้าสบายใจกว่าหมดเวลาก็ลง ทำอย่างนี้เป็นปกติไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืนบางทีนั่งคุยอยู่กับคนอยู่ ปากคุยอยู่ที่นี่แต่ใจพ่ออยู่ที่พระพุทธเจ้า เนื้อปากคุยอยู่ที่นี่ก็ใจอยู่ที่ท่านปู่ท่านย่า มีความสบายใจมาก นี่เป็นการรักษากำลังใจของพ่อที่พ่อบอกว่าคนนั้นผิดสัญญาคนนั้นว่าคนนี้ด่าคนนั้นแกล้ง พ่อพูดให้ฟังว่าเวลาที่พ่อทำจริงๆพ่อใช้อารมณ์อย่างนี้ นี่หมายถึงว่าตอนระยะกลางและระยะปลาย แต่ว่าตอนระยะต้นๆความหวั่นไหวมันก็มี วันนี้ก็มาคุยกันถึงว่าเรื่องการตายครั้งที่สี่ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด ท่านพระครูวิชาญชัยคุณนิมนต์หลวงพ่อมาอยู่ที่วัดป่าคลองมะขามเฒ่า แต่ความจริงตอนนั้นพ่ออยู่ก่อนหน้านั้นพ่ออยู่ที่สำนักเจริญพระกรรมฐานสำนักหนึ่ง ซึ่งเป็นสำนักที่แปลกที่สุด เขาปฏิบัติตามแบบของพม่า ถ้าใครไม่เอาอย่างเขาเนี่ยเขาบอกว่าก็หาว่าเป็นเต่าล้านปี และแกก็นั่งด่านั่งว่าเป็นปกติ เดิมทีก็รู้สึกว่าจะเป็นคนดี แต่ต่อมาอยู่เข้าอยู่เข้าก็รู้สึกว่าทั้งคณะของเขานั่นแหละ ทุกคนที่จะเข้าปฏิบัติต้องเอาแบบของเขาทุกอย่าง ซึ่งความจริงแบบปฏิบัติพระกรรมฐานมีตั้งหลายสิบแบบมันก็มีผลเท่ากัน ตอนนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีความหวังว่าจิตใจของคนไม่เสมอกัน บางคนชอบอย่างนั้นบางคนชอบอย่างนี้อย่างจริตมีถึงหกจริต กรรมฐานเฉพาะจริตมีสามสิบอย่าง กรรมฐานกลางมีอยู่สิบอย่างรวมเป็นสี่สิบ ถ้าใครหนักในจริตไหนก็ห้ามห้ามหันจริตนั้นก่อน แต่แบบปฏิบัติของสำนักนี้เขาปฏิบัติแบบเดียว แบบบังคับให้กินข้าวเย็นอย่างเดียวไม่มีกลับ ในเมื่อพ่อไม่ปฏิบัติตามเขาเขาทั้งคณะก็พากันสาปกันแช่งกันด่ากันว่านินทาเสียดสีต่อหน้ากลั่นแกล้งโดยประการทั้งปวง แต่ว่าจุดนี้แหละลูกทำให้พ่อเห็นว่าคนที่อยู่ในขอบเขตผ้ากาสาวพัสก็ดี ที่นั่งหลับหูหลับตาเป็นนักวิปัสสนาญาณก็ดี พวกนี้แทนที่จะเป็นผู้สูงขึ้นกลับลงอเวจีมหานรก พ่อก็เลยไม่ไปกับเขาละ เขาจะด่าเขาจะว่ายังไงก็ช่างเขาพ่อก็เฉย และเป็นเหตุให้จิตของพ่อวิ่งตัดอารมณ์ได้เร็วยิ่งขึ้น คล้ายกับเวลานี้เราถูกสุนัขบ้าไล่กัด แต่ถ้าหากว่าเรายอมให้สุนัขบ้ากัดเราก็จะบ้าไปตามสุนัขด้วย ไม่ช้าเราก็จะเห่าจะหอนเหมือนสุนัข แล้วเราก็ตาย ฉะนั้นกำลังใจของพ่อจึงทำเฉยๆยิ้มได้ตลอด พ่อยิ่งเฉยไม่ปฏิบัติตามเขาคนที่ไปหามาสู่ก็มีมาก ท่านก็เลยเกิดอารมณ์อิจฉาริษยา ท่านก็โกรธท่านก็ทำกันหนักในที่สุดเวลานี้คณะของท่านไม่มีได้อะไรเลย ก็มีอย่างเดียวสะสมความโลภ เงินที่เขาทำบุญขึ้นมาสร้างอะไรก็ไม่เสร็จ เพราะว่าไม่ได้สร้าง ไปเทศมาได้ก็เก็บเข้าธนาคาร เขาเงินมาทำบุญทำทานก็เก็บเข้าธนาคารหวังดอกเบี้ยดีไม่ดีก็หวังต้นด้วย ที่เล่าให้ฟังอย่างนี้ก็เพื่อรู้จักการรักษาอารมณ์ อารมณ์ของพ่อก็ตั้งไว้จุดเดียวคือนิพพานสุขขัง อีกอย่างอย่างหนึ่งก็ถือว่าช่างเขา ในเมื่อเขาจะไปอบายภูมิเราก็ไม่ไปด้วย เราจะไปกับเขาทำไมใจมันก็เป็นสุขเขาด่าแล้วก็ยิ้มได้ เขาเสียดสีแล้วก็ยิ้มได้และต่อมาปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ท่านพระครูวิชาญชัยคุณก็พานิมนต์มาช่วยที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า วัดนี้ก็ช่วยอยู่สองปีคือสองพันห้าร้อยเจ็ดกับสองพันห้าร้อยแปด ปี สองพันห้าร้อยเก้า ก็ไปช่วยที่วัดสะพาน อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท ตอนนี้สำหรับวัดปากคลองมะขามเฒ่านี้ พ่อก็อยู่ มาสองปี เป็นว่าวัดนี้ก็ทำการช่วยเหลืออยู่มากเหมือนกัน แต่ว่าตามกำลังไม่มากนักหนึ่ง พอพ่อมารู้สึกว่าแขกที่ไม่เคยสนใจในวัดปากคลองมะขามเฒ่ามาก่อนก็มา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนตลาดอำเภอวัดสิงห์เองอยู่ติดกับวัดปากคลองมะขามเฒ่า บางคนบอกว่าไม่เคยมาวัดปากคลองมะขามเฒ่าเลย แล้วก็มามาเป็นโยมปวารณาเช่นโยมละมูลล้านละมูลพาณิชย์เป็นต้นติ๋วหนุ่ยแล้วก็เยอะแยะ เกือบทั้งตลาดเข้ามากัน ทำให้วัดปากคลองมะขามเฒ่ามีอาหารเพิ่มขึ้น แขกภายนอกก็มีมากขึ้นจึงได้ทำการก่อสร้างมาไฟฟ้าไม่มีแสงก็ทำให้แสงขึ้น คือแสงในห้องมีก็ริบหรี่แต่แสงข้างนอกไม่มีเขาก็ตั้งมิเตอร์ให้ มีความสว่างไสวส้วมไม่มีก็สร้างให้ส้วมให้สิบสองห้อง เป็นห้องส้วมพิเศษพร้อมห้องส้วมห้องน้ำสี่ห้องคือนนทาลูกนนทาไปช่วยสร้างให้ แล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างที่ดำริคิดว่าจะทำให้มันดีขึ้นอย่างกุฏิที่อยู่มันโยเยก็ซ่อมให้มันดีแล้วก็มีแผนการหลายๆอย่างที่จะทำให้มันดีขึ้นแต่โอกาสไม่มี ในตอนนี้พ่อก็ต้องพบกับความตายจุดหนึ่ง มันมันเป็นความตายที่เป็นกฎของกรรมในชาตินี้เอง อันนี้พ่อก็จะพูดให้ฟัง ที่พูดให้ฟังถ้าไปกล่าวถึงใครแล้วก็อย่าคิดว่าพ่อไปโกรธเขา เป็นแต่เพียงว่าเล่าสู่กันฟังซึ่งอารมณ์ที่เข้ามากระทบ สำหรับวัดปากคลองมะขามเฒ่านี้ความดีมีมาก แต่ว่าหนักใจอยู่นิดในบริวาร บริวารที่เป็นฆราวาสในสมัยนั้นรู้สึกว่าจะชอบผลประโยชน์กันมาก พ่อมาอยู่ที่นั่นทำให้วัดปากคลองมะขามเฒ่าลอยตัวจากการเป็นหนี้เป็นสิน และก็ทำให้คนรู้จักวัดปากคลองมะขามเฒ่ามาก แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดาย ที่บริวารที่เป็นฆราวาสที่มีผลได้กลับหาทางกลั่นแกล้ง ยุยงส่งเสริมท่านเจ้าอาวาสบางครั้งเขาก็ด่าต่อหน้าพ่อ พ่อก็ไม่ได้โกรธ เขาเรียกพ่อพ่อพ่อว่าหมา แต่ว่าคนประเภทนี้เนี่ยพอพ่อออกไปจากวัดปากคลองคำเท่าเขาก็ทรุดโทรมเต็มทีไม่มีจะกิน แล้วต่อมาก็มาอาศัย ต้องการจะอาศัยพ่อก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่าคนอกตัญญูพระอกตัญญูที่ไม่รู้คุณคนพระพุทธเจ้าทรงนามว่าเป็นคนเลว พ่ออยู่ที่ไหนไปแล้วพ่อไม่เหลียวหลังไม่ห่วงทรัพย์สินที่พ่อทิ้งไว้วัดนี้ก็มาก เพราะว่าเขาถวายไว้ที่วัดไหนพ่อไว้วัดนั้น เป็นอันว่ามาอยู่ที่นี่ก็เริ่มเจริญพระกรรมฐานสอนพระตามปกติ สำหรับฆราวาสไม่ค่อยมีมา มันเป็นการเริ่มต้นแห่งการสอน พระเณรก็รู้สึกว่ามีความขยันหมั่นเพียรดีมาก บางท่านก็ถึงเอาจริงเอาจังบางท่านที่บวชเข้ามาใหม่เป็นนายทหาร ทำไม่กี่วันเธอก็ทำมีผลเป็นพิเศษน่าสรรเสริญ พระที่วัดนี้ก็รู้สึกว่าดีหนึ่งขยันหมั่นเพียรในการศึกษาทั้งนักธรรมและบาลี ในรายการที่สองก็มีความขยันหมั่นเพียรในการงาน เพราะนั้นว่าวันหนึ่งพ่อก็มานั่งคิดถึงความตาย ว่าความตายมันจะเข้ามาใกล้พ่อถ้าเวลาพ่อตายหนี้สินมันมีอยู่ทำยังไงดีล่ะ ไม่มีสตังค์ใช้เขามันก็แย่ไม่อุ่นหนาฝาคั่งเหมือนเวลานี้ จึงได้คิดทำพระตามแบบฉบับที่เวลาที่เจริญพระกรรมฐานท่านมาบอกให้ ทำพระใช้ตะกั่วหลอมวันหนึ่งใช้วิธีสูบใช้เครื่องเป่าทองมาสูบ วันดีอันตรายมันเกิดขึ้นน้ำมันเบนซินมันไหลไฟก็ไหม้มือ ท่านมหาเชียสิทธิ์อยู่ใกล้ก็ดับไฟข้างล่างกลัวจะไหม้กุฏิ แต่ไฟที่มือของพ่อมันติดอยู่แดงโชติ พ่อสะบัดไปครั้งหนึ่งมันไม่ดับสะบัดอีกทีรู้สึกว่าดับก็ดีใจว่าไฟดับ ไปดูแล้วจริงๆปรากฏว่าหนังมือตั้งแต่ข้อมือลงไป ห้อยลงไปติดอยู่ปลายนิ้วนิดเดียวทั้งข้างหน้าข้างหลัง เหมือนกับพ่อใส่ถุงมือแล้วก็ถอดถุงมือออก แต่ว่าตรงปลายนิ้วมันติดอยู่ พ่อเห็นเข้าก็รู้สึกว่านี่มันเรื่องธรรมดา จึงคิดในใจว่านี่มันกรรมอะไรนะ เราคิดจะทำพระ ก็ทำตามแบบปฏิบัติที่พระท่านบอก ทำไมไฟเมื่อไม้ไหม้มือฝาหนังลอกไปจนหมดเนื้อขาวจ๋อง แล้วพ่อก็นั่งฉีกหนังที่มันติดปลายนิ้วนิดๆเอาหนังออก เหมือนกับไปปลอกถุงมือที่หลุดออกขณะที่ฉีกหนัง ก็ปรากฏว่าเห็นภาพควายตัวหนึ่งวิ่งผ่านหน้าไป หางควายมีไฟจุดแดงก็นึกขึ้นมาได้เห็นภาพจำได้ ว่าเจ้าควายแก่ตัวนี้มันเคยเข้ามากินข้าวในลอม ไล่มันเท่าไรเท่าไรมันก็ไม่จำตีมันแล้วมันก็ไม่จำพอในสุดก็หาทางเอาไฟเอาฟางมาพันหางแล้วก็จุดไฟมันมันก็วิ่งไปเพื่อความร้อน นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมามันก็ไม่มารบกวน กรรมนี้ฟังฟังแล้วคล้ายๆกรรมของกัณหาและชาลี เป็นนั้นว่าเห็นควายวิ่งผ่านไปเพราะก็ทราบว่าในกรรมในชาติปัจจุบันนั่นเองเข้ามาสนองพ่อ จิตพ่อก็มีความสุขมีความรู้สึกในใจว่าดีแล้ว กรรมนี้มาดึงเราชาตินี้เป็นการดีแล้วก็ขอชดใช้กรรม จึงได้สั่งให้เณรที่อยู่ประจำไปซื้อยาที่ตลาดเอามาใส่ แต่มันก็น่าแปลกใจลูกรัก พ่อก็ชะพ่อก็ล้างพ่อก็แผลพ่อทำงานของพ่อคนเดียว นั่งอยู่เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงมันก็ไม่มีความร้อนมันก็ไม่มีความเจ็บ แต่ถามว่าจิตตอนนั้นพ่อมีความรู้สึกยังไง พอรู้สึกว่าหนังลอก พ่อก็รู้สึกว่าเป็นการชัดใช้ใช้ชดกรรมก็ดีแล้ว แต่ใจเวลานั้นจับพระนิพพานเป็นอารมณ์ จิตก็จับว่านิพพานสุขขังร่างกายมันจะพังก็ช่างเราขอไปนิพพาน ใจก็สว่างไสวเห็นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาลอยอยู่เฉพาะหน้าของพ่อ ทรงแย้มพระโอษฐ์แล้วก็มีรัศมีกายผ่องใสมาก ทรงทรงเปล่งจับพันรังสีรัศมีหกการความชื่นใจมันก็เกิด ใจมันไปจับที่พระพุทธเจ้า พระท่านพูดท่านคุยด้วยพ่อก็พูดคุยตามปกติ แต่งานใจนี่ลูกรักถ้าเราทำจนชิน มันจะทำได้หลายๆอย่างพร้อมกันใจจับอยู่ที่พระพุทธเจ้าด้วย แล้วก็เอา แล้วก็มาพูดมาคุยกับชาวบ้านด้วยอันนี้ไม่มีการเนื้อไม่ไม่ไม่มีการเลอะเลือน ทำงานได้พร้อมกันหลายอย่างคือนึกถึงพระอินทร์ ที่มีศัพท์ว่าสหัสเนโตพระอินทร์มีตาตั้งพัน แต่ความจริงไม่ใช่ตาหมายถึงอารมณ์ที่เป็นทิพย์ท่านสามารถจะคิดงานจากในเวลาเดียวกันได้พันเรื่อง นี่อารมณ์ที่เป็นทิพย์ท่านทำได้หลายๆอย่าง เราไม่ใช่พระอินทร์ เราเป็นคนแต่ทำงานคราวเดียวสองอย่างจิตจับพระจับพระพุทธรูปด้วย ทรงอารมณ์วนิพพานนิพพานสุขขังด้วยปากก็คุยกับพระ พระท่านก็ถามว่าเจ็บไหมพอเวลาหนึ่งชั่วโมงเศษ ก็มีความรู้สึกว่าเจ็บตุบๆพอเจ็บตุบๆเกิดขึ้นความรู้สึกมันก็บอกว่าประเดี๋ยวจะเป็นตะคริว มันตุบๆน้อยๆนะไม่ถึงกับเจ็บกับแสบเพราะก็บอกพระบอกว่าพ่อขอเวลานอนประเดี๋ยว บางทีแผลมันจะเป็นอันตราย พระท่านก็ล้อมถามมาร้อนไหมเจ็บไหม ก็บอกว่าเวลานี้ไม่รู้สึกร้อนแล้วก็ไม่มีความรู้สึกเจ็บเลยเฉยๆมือขวาที่หนังลอกจากข้อมือออกไปมันก็ถุงมือถูกถอด กับมีมือซ้ายที่มีความรู้สึกยังไงมีมือซ้ายมีความรู้สึกอย่างไหนมือขวาก็มีความรู้สึกอย่างนั้น แต่ว่าพอหนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วก็ปรากฏว่ามีเส้น เต้นตุบๆน้อยๆก็บอกพระบอกว่าขอนอนสักนิดนะ ก็เลยเข้าห้องนอน พอเข้าห้องนอนมือวางไว้พอสบายๆแล้วก็ตั้งใจว่าธรรมใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงตรัส ว่าชาติทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเป็นของจริง เพราะว่าเวลานี้ร่างกายที่เราไม่ต้องการให้ไฟมันไหม้มันก็ไหม้ ความเจ็บรู้สึกว่ามันก็เตื้องขึ้นนิดหนึ่ง พ่อก็รวบรวมใจคิดว่าร่างกายเอ๋ย เธอที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่มีแต่ความสกปรก โรคนิทังเธอเป็นรังของโรค ปาพังคุณนางเธอจะต้องเปื่อยเน่าเป็นธรรมดา เธออยากจะเปื่อยก็เปื่อยเธออยากจะเน่าก็เน่า เธออยากจะมีโรคก็มีไปเถอะฉันไปละ ฉันไม่เอาก็เธอละก็รวบรวมกำลังใจมันไม่ต้องรวบรวมกำลังใจอะไรมากก็คิดว่าไปละจิตก็พุ่งปลื้ดกันไป สู่บรรดุคำพลศิลา ไปไหว้ท่านปู่ท่านย่าท่านผู้มีพระคุณบิดามารดาทั้งหมด แล้วก็ต่อไปทีไปที่วิมานบนนิพพาน ไปนั่งไปถึงไม่บนนิพพานก็สบายใจไอ้ร่างกายที่มันเป็นแผลมันไม่ได้ไปด้วย ร่างกายนั้นมันสวยก็ไปนอนบนแท่งบนแท่นนั้นเป็นสิริแพรวพราว วิมานก็มีความสวยสดงดงามมีความสดชื่น ตัวเองก็มีเครื่องประดับเป็นแก้วลูกรักทั้งหลาย จะพูดต่อไปมันก็ไม่มีเวลาเสียแล้วนี่ลูก เวลาเลยเสียแล้วพ่อของดก่อนนะ ให้ฟังคเสตหน้าต่อไปขอความสุขสวัสดีจงมีแต่ลูกรักทุกคนสวัสดี